ใจเย็นใจเย็น
พี่จิ๊กปีนี้ประมาณสี่สิบแปดได้ไหม
ใครบอก
เท่าไหร่สี่สิบเก้า
บ้าเพราะว่าอายุเขา
พี่จิ๊กค่ะ
เดี๋ยวนี้เขาบอกอายุเป็นเพียงตัวเลขเท่านั้นแหละ
เออ
พอจะแชร์
ไม่ต้องไปสนใจเนาะธัญญา
แชร์ประสบการณ์ธัญญา จะเรียกทำไมจะเรียกเขาทำไมคะ พี่จิ๊กพอจะแชร์ประสบการณ์ได้ไหมพี่จิ๊กทำอะไรมาบ้างตรงไหนเพราะเผื่อว่าคุณแม่จะ
จ้ะ จิ๊กน่ะจิ๊กอ่ะชอบที่สุดคือคุณหมอมนัสเนี่ยจับจิ๊กทำ
เออ
Top Secret
ครับ
อันนี้
เพราะวันนั้นมีอยู่ครั้งนึงไปออกรายการเนี่ยคุณหมอมองจิ๊กแล้วคุณหมอบอกว่าถ้าหน้าจิ๊กเรียวเนี่ยจะดูดีแต่ทำไมจิ๊กเริ่มอ้วนขึ้นตรงแก้มตรงอะไรเงี้ย
ครับ
จ้ะ
คุณหมอก็เรียกจิ๊กไปคุยจิ๊กกลัวนะเพราะว่าการทำศัลยกรรมครั้งแรกเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าโอ้โหมันจะต้องเยอะแยะไอ้นู่นไอ้นี่
จ้ะ
อืม
ตายแล้วที่ไหนได้จับไปนอนบนเตียงมีเข็มแค่เนี้ยฉีดออกมาจิ๊กจิ๊กเอาคุณหมอ
ครับ
นิดหน่อยเท่านั้น
ไม่มีอะไรเลยเช้ารุ่งขึ้นจิ๊กก็ไปทำงาน
ไม่เจ็บด้วย
เออเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราให้คุณหมอมาอธิบายดีกว่าครับคุณผู้ชมเตรียมพบกับคุณหมอนะฮะที่ทำหน้าโมหน้าทำจมูกที่ฮอตฮิตมากตอนนี้ขอต้อนรับนะฮะคุณหมอมนัสครับ
จิ๊กก็ฮะ ค่ะ
หมอมานะ
คือคุณจิ๊กเนี่ยนะฮะอาจจะแบบว่าเพิ่งตื่นนิดนึงนะเช้านี้เรายังไม่ get เลย Top Secret มันยังไงหมอมนัส
อ่า อธิบายจิ๊กดี
อ๋อ
อ่า
กว่าค่ะ
คือเดี๋ยวนี้ เอ่อการทำผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ยได้พัฒนามาเยอะเพราะว่า เอ่อ คนเราเวลามันมีค่า
ครับ
นะครับ เราก็ไม่อยากมีเอ่อ downtime ก็คือระยะเวลาของการ หาย
อืม
มัน มันทำมันแบบต้องต้องต้องหลบซ่อนผู้คนหรือว่าอึดอัดที่จะตอบคำถาม
อืม ครับ
นะฮะเราก็เอ่อทางหมอก็ได้พยายามที่จะพัฒนาแต่โชคดีผมก็เป็นรุ่นเอ่อที่ รุ่นเก๋าหน่อยก็คือก็จะมี
ครับ
ผมขอผมขอเข้าไปเอาไมค์ไปให้คนดูฝั่งคนดูอะ
มีทีมที่เขาเรียกว่าเป็น Scissor Club
พี่
ครับ
Scissor Club นี่ก็มีหมอจากประเทศญี่ปุ่น
ได้นะเข้าไปนะพี่
ครับ
นะฮะหมอจากฝรั่งเศส
ครับ
หมอจากเอ่ออเมริกา
ครับ
เกาหลีและเมืองไทยซึ่งเรามีกันอยู่สิบสองคน
ครับ ครับ
เราเป็นรุ่นที่ทำผ่าตัดมาอย่างโชคโชนอ่ะ
อืมอืมอืม
เราก็คิดวิธีเราก็คิดวิธีทำไง
ประสบการณ์
เราเราจะเวลาจริงๆแล้วปีหนึ่งเราจะเจอกัน สามสี่ครั้งระหว่างประชุมใหญ่
ครับ เออ
เราก็จะมาแลกเปลี่ยนว่าเอ๊ะเราจะทำไงกับคนรุ่นใหม่ที่เขาเวลาเขามีค่าแล้วก็ให้บางคนสามีก็ไม่อนุญาตให้ทำด้วย หรือบางคนก็ ไม่สะดวกที่จะหยุดเพราะว่ามีงานประจำที่ยังทำ
ครับ อืม
เราก็ออกแบบ
ครับ
การผ่าตัดเพื่อที่จะให้หน้ากระชับขึ้น
อ่า
ก็คือ
นะฮะ
นี่นี่คือนี่คือ Top Secret นั่นเอง
top secret เนี่ยเหรอ
นี
แต่จะบอกว่าเช้าวันนี้
่
จะมีคุณผู้ชมหนึ่งท่านในสตูดิโอของเรา ที่จะได้ทำจมูกฟรี มูลค่าเท่าไหร่นะแจ็ค
มูลค่าฟังให้ดีนะครับ มูลค่าสามแสนบาทครับผม
ก่อนเข้ารายการคุณหมอมนัสได้สแกนคุณผู้ชมทั้ง ห้าสิบ คนในสตูดิโอแล้ว และคุณหมอได้เลือกเรียบร้อยแล้วนะครับว่าใครเหมาะสุดนะฮะคุณหมอจะเฉลยหรือยังครับว่าใครคือผู้โชคดี
ขอหมายมือ
ที่จะได้ทำจมูกเราจะเราจะพูดชื่อหรือพูดเบอร์หรือเราจะชี้อะไรครับ
ครับถ้าถ้าเป็นผมนะฮะ
ครับ
ผมยังไม่ผมยังไม่เห็นอ้นเลยแต่พอผมผมเห็นอ้นปุ๊บผมอยากชวนอ้น
อ่า
หมอ คุณหมอคุณหมอเห็นจมูกหนูแล้วเปรี้ยวปากอยากผ่าเหรอคะ ให้ให้โอกาสกับพี่ๆที่มาจากทางบ้านดีกว่า
อ่า
และผู้โชคดีคนนั้นคือ
โอเค อ๋อ เอา เบอร์สิบแปด
หมายเลขสิบแปดครับ ชื่อคุณอะไรครับ
ค่ะธัญพีค่ะ
อ่าคุณสุดาครับเอ่อตื่นเอ่อตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นนิดนึงค่ะ
คุณหมอเลือกคุณนะครับ แต่ต้องถามว่าคุณจะโอเคหรือไม่โอเคครับ
ก็โอเคค่ะคือจมูกทำมาแล้ว
อ่ะทำมาแล้วครับผมก็ยิ่งยิ่งยิ่งชอบที่ว่าทำมาแล้วเพราะว่า ผมเห็นคุณเนี่ยเพราะว่าผมทำอะไรได้หลายอย่าง
ทำอะไรได้บ้างครับคุณหมอครับอย่างเช่น
คือหนึ่งทำให้เขาหน้าเด็กลงได้
ครับ
หลังจากทำจมูก
โอ้
เพราะว่าเราเราสังเกตให้ดีดิเพราะว่าเออหน้าเขาดูดู ตามวัยนี่มันก็ไอตาเติมมันก็จะแห้งไปปกติอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็ไอจมูกนี่มันดูเป็นแท่ง
ครับหมอ
แล้วตามันลึก
ครับ
นะฮะแล้วมันดูเครียด
ครับ
นะฮะตอนนี้ถ้าเราแก้ไข ตรงตรงสันที่ไม่ให้หักแล้วก็แก้ไม่ให้มันเป็น
ครับ
มันเป็นแท่ง
ครับ
นะฮะแล้วเราดูจมูกนี่มันโยกไปโยกมา
อ่าอ่า
แล้วปลายเนี่ย มันไม่มีความอิ่มเอิบนะฮะโงเ่เฮงก็จะดีขึ้นด้วย
ครับ อ่า
นะฮะแล้วก็ พอทำเสร็จแล้วคนจะไม่รู้ว่าคุณทำจมูกต่อไป แต่จะดูรู้สึกว่าหน้าดูสดใส
ครับ
แล้วก็ดูเด็กนะฮะแล้วก็ดูมีชีวิตชีวา
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะฮะทำไมทำหน้าบึ้งครับ
นะครับ
คุณได้ทำจมูกคุณต้องยิ้มสิครับยิ้มนะครับอ้าว
ถ้าคุณไม่โอเคเนี่ยคุณพี่คนนี้เนี่ยไม่มีเลยนะ ไม่มีเลยนะเขารอเสียบคุณอยู่แล้วถ้าคุณไม่ทำตกลงทำไหม
ทำแน่นอนนะครับ ผมให้กันเธอหน่อยนะครับ คุณดาเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาดู after ของคุณดาเร็วๆนี้
ได้อ่ะ
แต่ไม่ใช่แค่นั้นครับคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เรามีแจกอีกหนึ่งเพราะคุณหมอมนัสบอกว่ายังมีคุณผู้ชมทางบ้านที่อยากทำให้ไปติดตามที่หน้า
ใช่ค่ะ
Facebook ของเมโกะนะครับเดี๋ยวขึ้น
ใช่ค่ะ
Facebook นิดหนึ่งนะฮะมันจะมีแคมเปญอยู่ในขณะนี้ แล้วก็ต้องบอกว่ามีโปรโมชั่นนะครับศัลยกรรมจมูกปาก ตาคางกระพุ้งแก้ม ลด
ใช่ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเหลือ สองหมื่น บาทนะครับ รับเคสละ สิบ คน
อือหือ
นอกจากนั้นยังมีฟิลเลอร์ปกติหลอดละ สองหมื่นห้าพัน เหลือ หนึ่งหมื่น จำนวนจำกัดนะฮะโบท็อกซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ทรีทเมนต์เลเซอร์ทุกรายการผมอยากได้มากเลยนี้
ใช่
เอา Ulthera Ulthera X Gold Therapy Gentle Hair Removal ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่เงื่อนไขนะครับ คุณจะต้องบอกโค้ดว่าดูจากรายการตื่นมาคุยโอเคนะ นะ รับราคาพิเศษจองและชำระเงินภายในสิ้นเดือนนี้นะครับคุณผู้ชมหมายเลขขอขึ้นเลยครับ โทรตอนนี้เลยนะฮะไปจองก่อนอย่าลืมบอกโค้ดตื่นมาคุยไม่งั้นคุณไม่ได้โปรโมชั่นเหล่านี้
ค่ะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เจ็ด สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง เจ็ด สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ เก้า สอง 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 สาม สี่ แปด สี่ ห้า ขอบพระคุณหมอมนัสที่มาร่วมรายการพี่จิ๊กขอบคุณด้วยนะครับ เมโกะคลินิกครับ พักกันแป๊บนึงครับ
ค่ะ
ครับ